หาค่า tan 30 องศา เราจะหาโดยใช้วงกลม 1 หน่วย วัดรูปวงกลม 1 หน่วยค่ะ ตรงแกน x ด้านบวก เราก็จะใช้เป็นจุดเริ่มต้นในการวัดมุมนะคะกำหนดให้ตรงนี้มุมเป็น 0 องศา แล้วเราก็จะวัดมุมไปในทิศทางทวนเข็มนาฬิกา ให้ได้มุมกว้าง 30 องศาค่ะ ตรงนี้นะคะ จุดที่แขนของมุมตัดกับเส้นรอบวงของวงกลม 1 หน่วย เราสามารถเขียนบอกเป็นคู่อันดับ x y x ก็คือ square root 3ส่วน2 y ก็คือ1ส่วน2แล้วเราก็จะได้ว่า x ตัวเนี้ยมันก็คือค่าของ cos 30 องศา x ก็คือ cos นะคะ แล้วก็ y ก็คือค่าของ sin 30 องศา y ก็คือ sin มาหาค่าของ tan 30 เราก็จะหาจาก sin 30 หารด้วย cos 30 แทนค่าก็จะเป็น1ส่วน2หารด้วย square root 3ส่วน2ก็จะได้เท่ากับ1ส่วน square root 3ซึ่งถ้าหากว่าเรานำ square root 3มาคูณทั้งเศษและส่วน ก็จะได้คำตอบออกมาเป็น square root 3ส่วน3ค่ะ